สวัสดีค่ะ พี่น้องคะสวัสดีพี่น้องที่เคารพฮักแพงสุขุสุขคนค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามเบิ่งคลิปวิดีโอ ทั้งช่อง YouTube แล้วก็ทาง Facebook Fanpage เพจดีเจสาวน้ำยืน อีสานออนซอน ขอบคุณได้หลายเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ผู้มาพ้อกันใหม่กะยินดีต้อนรับ และฝากติดตามกันต่อไปเรื่อยๆนะคะ FC อีหล่าอุ๋งอิ๋ง FC พ่อโจ สาวน้อยเพชรบ้านแพง และทุกท่านที่มาพ้อมาเห็นคลิปนี้ สาวน้ำยืนอยากจะมาบอกเว้านะคะ เล่าพี่น้องไปม่วนซื่นนำกัน เราไปม่วนซื่นอยู่ไสละสาวน้ำยืนว่าซั่นเพิ่นจะมีงานคอนเสิร์ตยิ่งใหญ่นะคะพี่น้องคะอยู่ที่ตลาดลองมาซิเออร์ค่ะ ซอยวัดศรีวารีน้อย บางพลีสมุทรปราการนะคะพี่น้องคะงานนี้เพิ่นใส่ชื่องานคอนเสิร์ตว่าโคตรยักษ์ โคตรยักษ์คอนเสิร์ตคูณ3นะคะ โคตรยักษ์คอนเสิร์ตคูณ3โดยท่านนายห้างทวีชัยนายห้างท็อปไลน์ค่ะ เพิ่นได้ ออกมาเชิญชวนพี่น้องเนาะผ่านช่องของสาวน้อยเพชรบ้านแพงด้วยตัวเพิ่นเองเลยทีเดียวนะคะพี่น้องคะซึ่งเพิ่นจะจัดงาน 3 มื้อด้วยกัน คือวันที่ 15 16 และ 17 กันยายน 2566 นี้ โดยวันที่ 15 พี่น้อง วันที่ 15นี่จะเป็นวงของแพรวพราวแสงทองแบบเต็มวงนะคะ แล้วก็จะมีนกพงศกรนะคะ ในมื้อวันที่ 15 กันยายนค่ะ แล้วก็วันที่ 16 กันยายนพี่น้องค่ะ มื้อนั้นจะมีพ่อโจ อีหล่าอุ๋งอิ๋ง บัวผันทั้งโส ศรีจันทร์วิสี เด่นชัยวงศ์สามารถ เพ็ญนภาแนบชิด หงฟ้า หงสา บัสปัทมนันท์ บัวฟ้าใส ท็อปไลน์ป๊าดพี่น้องเอ่ย แต่พ่อโจกับอีหล่าอุ๋งอิ๋งนี่ก็เป็นตะไปเบิงเลยเด้พี่น้อง <laughs> นี่จัดแบบเต็มอายะเลยทีเดียวนะคะ ยิ่งใหญ่จริงๆว่าซั่นเนาะวันเสาร์เด้อพี่น้องมีแต่วันหยุดเบิ่งแน่ล่ะศุกร์เสาร์อาทิตย์เนาะ วันเสาร์ที่ 16 นะคะพ่อโจกับอีหล่าอุ๋งอิ๋งเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็วันที่ 17 กันยายนพี่น้อง 17 กันยายนจะได้พ้อกันกับวงใหญ่ของ บอยสิริชัย แอนอรดี แล้วก็เป็นเทื่อแรกพี่น้อง วงใหญ่เต็มวง แล้วก็เป็นเทื่อแรกที่จะได้ฟังผลงานเพลงที่เพิ่น มีซิงเกิลออกมาที่จะรับฤดูกาลใหม่นะคะพี่น้อง เพิ่นจะฮ้องในมื้อวันที่ 17 กันยายนนี่เป็นครั้งแรก เบิ่งก่อนหมู่เบิ่งก่อนไผในโลกว่าซั่นเนาะในมื้อวันที่ 17 กันยายนเว้ามาแล้วเป็นตาอยากไปทั้ง 3 มื้อแล้วงานนี้นะคะพี่น้องคะเพิ่นบอกว่าเวทีนี่ยิ่งใหญ่อลังการ เป็นเวทีที่ ใหญ่ที่สุดในประเทศ บ่เคยมีไผเฮ็ดมาก่อนแบบนี้ว่าซั่น เวทีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศ เพิ่นบอกว่าแล่นแข่งกันเทิงเวทีได้เลยนะคะ โอ้ย พี่น้อง ใช้เวลาตั้งเวทีอยู่ 5 มื้อ เฉพาะตั้งเวทีนะคะพี่น้อง ใช้เวลาตั้งเวที 5 วันว่าซั่นนะคะ แล้วคนนี่สามารถแล่นแข่งกันเทิงเวทีได้เลยว่าซั่น ป๊าด พี่น้องเอ้ย มันคือเป็นตาออนซอนแท้ เป็นตาอยากไปเบิ่งนำแท้ ทั้ง 3 มื้อเลยนะคะพี่น้องคะ งานนี้ 3 วัน 15 16 17 กันยายนนี้ค่ะ โคตรยักษ์คอนเสิร์ตคูณ 3 ที่ตลาดลองมาซิเออร์นะคะ ซอยวัดศรีวารีน้อย บางพลี สมุทรปราการ ฝากพี่น้องเด้อค่ะเด้อ นี่ล่ะเรื่องที่อยากมาเว้ามาเล่าพี่น้อง ไปม่วนซื่นกับคอนเสิร์ตยักษ์ใหญ่ของเพิ่นที่เพิ่นได้บอกเฮามาเนาะ ก็เลยสาวน้ำยืนขออนุญาตบอกพี่น้อง เล่าพี่น้องต่อเนื่องไปเลยแล้วกันนะคะพี่น้อง ไปม่วนไปซื่นนำกันหลายๆ ให้มีความสุขเนาะ ให้มีความสุขนะคะ เป็นงานใหญ่ที่คิดว่าน่าจะประทับใจพี่น้องอีกนานแสนนาน คือว่าเนาะ แล้วในคลิปที่เพิ่นเว้าถึงเรื่องคอนเสิร์ตนี่ล่ะพี่น้องคะ ก็มีพิธีกรเนาะ เพิ่นถามอีหล่าอุ๋งอิ๋ง เพิ่นถามพ่อโจถึงฤดูกาลหน้านะคะ ซึ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพง เพิ่นจะเปิดฤดูกาลก็คือวันที่ 23 กันยายน 2566 ฤดูกาลหน้านี้อาจจะได้พ้อได้พบอีหยังแน่ ทุกอย่างก็คือขออุบไว้ก่อนนะคะ <laughs> ไว้เบิ่งไว้พ้อกันมื้องานว่าซั่นเนาะ ไว้เบิ่งมื้อจริง แต่ที่แน่นอนนี่ก็คือมีแบบสาวน้อยเฟสติวัลนะคะ ก็คือจะมีรถแห่สาวน้อยสองคันเนาะ มีสาวน้อยสะเดิดแบนด์ มีสาวน้อยสะเดิดแบนด์ มีวงใหญ่ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง งานนี้คุ้มเป็นคุ้มคือว่าเนาะ กับมื้อเปิดฤดูกาลของสาวน้อยเพชรบ้านแพง เพิ่นก็ถามอีหล่าอุ๋งอิ๋งถึงการมาอยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพง อยู่กับพ่อโจเนี่ย เป็นจั่งใดแน่นะ ชีวิตเป็นจั่งใดแน่ ตอนนี้เปลี่ยนแปลงไปส่ำใด มีจักบทเพลงแล้วที่ออกมานี่เนาะ กะห้าเพลงแล้วเด้พี่น้องคะ ที่เป็นซิงเกิลแม่นบ่คะ หอบฝันมาหลังฮ้าน หอบฝันมาหลังฮ้าน มีเลือกเขาซะอ้าย แม่นบ่คะ เลือกเขาซะอ้าย น้ำตาอีหล่าน้อยเนาะ แล้วก็มีนึ่งข้าวให้พ่อแน่ ฮ้องกับพ่อแม่นบ่คะ ก็มีนางฟ้าหน้าฮ้าน ที่ถือว่าเป็นซิงเกิลนี่เนาะ ก็ฝากต้อน เพิ่นก็เว้าสู่ฟัง เว้าสู่พิธีกรฟังคือว่านะคะ เอานี่ละพี่น้องคะ เป็นข่าวดีพิเศษ แล้วก็เอามาบอกมาเว้า มาเล่าพี่น้องต่อเนื่องไปเนาะ เป็นความเคลื่อนไหว ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง และถือว่าเป็นความเมตตา ความฮักแพง เป็นนิมิตหมายที่ดีพี่น้องค่ะ กับท่านนายห้างทวีชัย นายห้างท็อปไลน์เนาะ เพิ่นให้เกียรติกับทางสาวน้อยเพชรบ้านแพง ให้เกียรติกับพ่อโจกับอีหล่าอุ๋งอิ๋ง และในอนาคตนะคะ เพิ่นยังบอกเว้ากันว่า ถ้าแม่นท่านนายห้างอาจจะอยากได้ศิลปินของสาวน้อยเพชรบ้านแพง ไปร่วมงานนะคะ ไปฟีเจอริ่งกับศิลปินท็อปไลน์อีหยังจั่งซี้ในอนาคตเนี่ย บอสโจก็ยินดีจั่งซี้เนาะ ท่านนายห้างเพิ่นก็บอกว่า อุ๊ย ยินดีมาก อีหยังแบบหลายๆ อย่าง คือเป็นความ เขาเอิ้นว่าเป็นมิตรภาพที่มีต่อกันนะคะพี่น้อง เป็นสายสัมพันธ์ เป็นมิตรภาพที่มีต่อกันนะคะ คนเฮาต้องมีหมู่มีพวก คือว่าเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ไสก็ตาม เกิดเป็นคนต้องมีหมู่มีพวก พี่น้องคะ นี่ล่ะ คือมิตรภาพที่ดีที่เฮาได้เห็นเนาะ สาวน้ำยืนก็อยากเว้าส่งผ่านคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะพี่น้อง ขอบคุณที่ติดตามคลิปวิดีโอกับสาวน้ำยืนค่ะ อยู่ดีมีแฮง ฮักแพง แบ่งปันนะคะ สวัสดีค่ะ
สำหรับโคตรยักษ์คอนเสิร์ตคูณ 3 นะครับ เรามีงาน 3 วันด้วยกันนะครับ วันที่ 15 กันยายน 2566 นะครับ พบกับวงแพรวพราวแสงทองเต็มวงนะครับ พร้อมด้วยนกวงศกรนะครับ
ว้าว
แล้ววันเสาร์ที่ 16 นะครับ พบกับบอสโจนะครับ อุ๋งอิ๋ง บัวผันทางโส ศรีจันทร์วีศรี เด่นชัยวงศ์สามารถ ป้าเพ็ญนภาแนบชิด หงฟ้าหงสา บาสปัทมานันท์ และก็บัวฟ้าใส ออฟไลน์ อยู่นี่ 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 อีกคนหนึ่ง คนสุดท้าย
ครับ
นะครับ
วันสุดท้าย 17 ครับผม
วันที่ 17 นะครับ พบกับวงบอยสิริชัยนะครับ แอนอรดี เต็มวงใหญ่เลยนะครับ วันนี้ยกมาเปิดคอนเสิร์ต เปิดอัลบั้มซิงเกิลเพลงใหม่นะครับ ทุกเพลงที่บันทึกเสียงสำหรับฤดูกาลใหม่นี้นะครับ ชมที่นี่ก่อนใครนะครับ ที่นี่ที่เดียวนะครับ อย่าลืมครับ 17 กันยายนนี้ครับ
FC สาวน้อยเพชรแพงครับ พบกับพ่อโจอุ๋งอิ๋งครับ ที่โคตรยักษ์คอนเสิร์ตคูณ 3 ครับ เจอกันที่
ตลาดลองมาซิเออร์ค่ะ
อยู่ซอยวัดศรีวารีน้อย บางพลี สมุทรปราการ อย่าลืมอย่าพลาดครับพี่น้องครับ ไปเจอกันที่หน้างาน
แม่นค่ะ หรือว่าเข้าไปใน
ในกลุ่มปิด
ชมในที่กลุ่มปิดก็ได้ค่ะ
แม่นครับ พบกับพ่อโจอุ๋งอิ๋งเสด็จแท้แน่นอน ไปม่วนไปซื่นนำกันครับ FC สาวน้อยเพชรแพงครับ